เฮ้ยอันนี้ผมว่าน่าจะได้นะ เพราะว่าอะไรแบบว่าชีสมะเขือเทศมันน่าจะไปด้วยกันได้อยู่ feel แบบพิซซ่าอะไรแบบนี้ลองกินดูนะโอ้ย ใช่ อันนี้แอบ work เลย ส่วนตัวผมนะว่าพอมันมีแบบความซอสมะเขือเทศ ketchup เข้าไปอ่ะ มันตัดเปรี้ยวตัดเลี่ยนในแบบชีสหรือความเค็มมันเนี้ยได้กำลังดี ดีขึ้นเยอะเลยนะเอาจริง แบบถ้ากินเปล่าๆ หรือกินกับน้ำจิ้มเมื่อกี้ประเทศไทยหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ มันยังแบบมีเค็มปลายๆอยู่ แต่อันเนี้ยช่วยให้แบบว่าเออกินไปเรื่อยๆกินได้อยู่นะสำหรับผมนะ ketchup อันนี้ให้ผ่าน work เลยนะ
ประเทศต่อมามะเขือเทศอุ๊ย ดูอะไรชอบฟอร์แต่คนใส่บิกินี่ที่เขาแต่งตัวโป๊บ้างอะ
ไม่ใช่ของบวง
<laughs> ดูกูใส่ข้าวเตาประเทศที่สองใส่มะเขือเทศแล้วอร่อยอร่อยแม่อร่อย <laughs> ยอกยอก
อะไรวะ
ใช้ได้แต่ว่ายังไม่ถึงกับอร่อยเพราะว่าเบสมันเค็มแต่ว่าดีนะดีกว่ากินเปล่าๆ
คลิปนี้เป็นการกินที่รู้สึกทรมานที่สุด <laughs> ทำไมมันเค็มจังวะ กินถูกวิธีใช่ป่ะนะไม่ต้องเอาไปแบบไปต้มอะไรก่อนใช่ไหม ประเทศต่อมา Japan วาซาบิแต้มไปตรงนี้เลย <laughs> มันจะไปจบที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นะ ไม่ต้องกินก็รู้ว่ามันน่าจะไม่ได้ อ่ะลองกินดูทุกคนไป <sighs> ยอมไม่ลาเลยป่ะ ขอให้พูดหน่อยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยทิชชู่หาย ทิชชู่อยู่ไหนวะเฮ้ยทิชชู่ไปไหน
เฮ้ยแกล้ง
ไม่ได้แกล้งพูดจริงๆ
รักขอให้พูดไว้ แกล้งเลยทุกคน
ไม่ได้แกล้งเขาไม่กินได้ป่ะคำเนี้ย
ล้างปากเลยน้ำเปล่าก่อนอันนี้อย่าลองเลยประเทศเนี้ยคู่กับอันนี้ไปด้วยกันโคตรจะไม่ได้อย่าเอาไปทำตาม
ต่อมาประเทศญี่ปุ่นไอ้นี่ญี่ปุ่นปะวะเออถูกแล้วไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์นาน <laughs> บีบอย่างนี้เลยนี่ เค็มมากแบบอันเนี้ยปกติอะกินวาซาบิอย่างเดียวอะมันแบบจัดเข้มข้นขึ้นจมูกมากแต่พอกินคู่กับอันนี้วาซาบิแบบชิดซ้ายไปเลยอะอันนี้คือเค็มแบบโดดปื้ดขึ้นมาวาซาบิถูกเจือจางไปเลยคำนี้เค็มอะเฮ้ยอันนี้มันกินอย่างนี้จริงเหรอที่รักเขากินกันอย่างนี้จริงเหรอที่รักเขากินกันอย่างนี้จริงเหรอ <laughs> ไม่ตอบ <laughs> ไม่ตอบ
ช็อกอยู่
เค็มค่าไตจะขึ้นไหมเนี่ยค่าไตเขาเรียกค่าไตเปล่าอะ
ได้ครับหัวเจ้า
ตามหาหัวใจก็เจอเลยนี่ไง
อะไรถึงฟัด
อะไรติด